จองรับทองกับแม่ทองสุกทำยังไงไปดูกัน วันนี้เก่งจะพาทุกคนไปรับทองแม่ทองสุกกันนะครับ เรามารับทองแม่ทองสุกกันที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ทองเก่งก็ออมเล่นๆนะครับ ตั้งแต่สิงหาคม 2563 ตอนที่ราคาทอง 29,000 บาทนะครับ วิธีจองง่ายๆนะครับ ก็ไปที่เมนูจองรับทองนะครับ แล้วก็เลือกวันที่จะรับทองนะครับ เลือกรับที่สาขาหรือว่าจะจัดส่งก็ได้นะครับ ก็เลือกว่าจะเอาทองแท่งหรือทองรูปพรรณแล้วก็เลือกน้ำหนักได้เลย ใครเลือกรับแบบสาขานะครับ ก็จะได้เป็น QR code นะครับ สามารถรับได้ที่ 11 สาขา ก็จะได้ QR code มาแบบนี้นะครับ เอามารับที่ร้าน ถึงวันนัดรับเราก็มาที่หน้าสาขาแล้วก็รับบัตรคิวก่อนนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจองรับล่วงหน้าประมาณ 3-4 วันนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในร้านครับผม
คุณลูกค้าจองรับวันนี้นะ
ใช่
โอเคลูกค้าจองมาเป็น1 บาทแท่งเงานะครับคุณลูกค้าตัวนี้จะมีค่าบล็อก150 บาท
ค่าบล็อกจ่ายเพิ่มเนาะ
ใช่ลูกค้าเป็นสแกนจ่ายนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่ง OTP ไป6 ตัวคุณลูกค้าช่วยบอก นะถ้าลูกค้า ขอโทษนะครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
แค่นี้นะครับเราก็ได้ทองมาแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ออมทองแม่ทองสุกกันนะครับ